สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินดีกินลำครับ ในช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเฮานะครับเน้อ ปะกับปี้หนานเกิ้มครับนะครับ ของกินลำอยู่ตี้คนมักครับ นี่ ของกินลำอยู่ตี้คนมักครับ มักปูอัดครับ เนี่ยจะได้หื้อมันได้รสชาติตี้แปลกใหม่ ได้รสชาติตี้มันเพิ่มขึ้นครับ ปี้หนานเกิ้มจัดนี่เลยครับ ยำปูอัด ปะโถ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  เมนูนี่ครับ ปะโถ เต็มถาดครับ ปูอัด 1 กิโลเลยนะเพื่อนๆนะ ปูอัด 1 กิโลครับ กับการเอามายำครับ เดี๋ยวเฮาจะมาลองชิมกันดูครับ ว่ารสชาติจะเป็นจะใดเนาะ เดี๋ยวปี้หนานเกิ้มขอเทิร์นให้มันสูงมาแหมหน้อยอี้เนาะครับ มันจะได้ดูแบบเปื้อนๆจะได้เห็นชัดเจนแหมหน้อยนะครับ เรียบร้อยครับ มุมใหม่ ไฟใหม่ มุมแบบจัดหื้อดูน่ากิน น่ากินครับ กับเมนูวันนี้ครับ ยำครับ ยำ ยำปูอัด ยำปูอัด โอ้โห เดี๋ยวขอจิ้มปูอัดกันเถอะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ใผกิ๋นปูอัดกำอันกำอันนี่ ปี้หนานเกิ้มบ่นิยมนะครับ ปี้หนานเกิ้มกัดกำสี่ห้าอันไปเลย ปูอัดได้น้ำยำและรสชาติเปรี้ยวนะครับเพื่อนๆ จริงๆ ปูอัดเขาจะมีความหวานเนาะ แล้วได้น้ำยำได้ส้มได้เผ็ดเข้าไป เหมาะเฮ้ย ยอด ยอด แล้วปี้หนานเกิ้มขอนำเข้าสักปั้นสองปั้นก่อนนะ ก็จะมีรสชาติความเผ็ดอยู่นะครับ แต่ก็จะได้กิ๋นกั๋นอย่างนะเพื่อนๆ ก็จะกิ๋นกับ <coughs> แหย่ยำมันเนี่ย แหย่ยำมันหอมแขก ผักกำปืนเนาะ แล้วก็อันผักป้อม พริก หอมขาว นี่ครับ ปูอัด ปูอัด เลิศ FC ตี้ผ่ออยู่นะครับ ทำร้านอาหารเนอะ ลองผ่อนะครับ ขายได้แน่นอน นี่ครับเพื่อนๆ ครับ รสชาติได้ เด็ดมากครับ เด็ดมาก ปูอัด 1 กิโล นึกว่ามันจะ <coughs> กัดว่ะ สีท่ากิ๋นไปกิ๋นไป อาจจะแบบ อาจจะได้แค่ประมาณสักอิ่มๆ นี่นะ นี่ครับ แหย่ยำ แหย่ยำ อร่อยมาก ใส่ข้าวตวยแหครับ กั๋นพลาด พลาดในตี้นี้หมายถึงว่า <coughs> กั๋นมันบ่อิ่มนี่นะ เหมาะขนาดเพื่อนๆ เผ็ดหน้อยแต่เฮาก็มีหมากแตงอยู่ครับ หมากแตงสดๆ จากสวนคำล่าเฮา หวาน สะอาดปลอดภัย ยำของปี้หนานเกิ้มนะ จะใส่พริกโดดตวยนะครับ ใส่พริกแด่ซอยเป๋นแว่นเป๋นแว่นตวย แล้วนี่ไปเจอหอมแขกครับ ก็เลยใจ๊หอมแขกแตนหอมหัวใหญ่ เพราะว่าหอมแขกจะมีรสชาติตี้เผ็ดกว่าหน้อย แล้วก็จะมีรสชาติตี้มันแบบใกล้เคียงกับหอมแดงบ้านเฮาหน้อยนะครับ ปูอัด ราคา คุณภาพ ปริมาณเกรดซีนะครับ ถุง 129 บาท ก็ <coughs> จะเป็นปูอัดประมาณคือเวลาเขาไปนั่งกินตามร้านเหล้าร้านอย่างนี้นะครับเป็นปูอัดเกรดนั่นครับคือปัจจัยแป้ง 100% เนาะ อันนี้มันเป็นเนื้อมีเนื้อป่าเนื้อกุ้งผสมเข้าไปเยอะอยู่ แต่เอามายำเนี่ยอร่อยเวอร์เพื่อนๆอร่อยกว่าเอามากินกับวาซาบิครับอ่ะ1 กิโลครับเพื่อนๆครับ1 กิโล2 ถุง ตกอยู่260เนาะประมาณนั้น น้ำยำยังเจ๋งเพื่อนๆบอกเลย น้ำยำยังคือ อร่อยมากครบรสเผ็ดน้ำส้มตามหวานแล้วก็เค็ม เหมาะ ใครที่มีปูอัดอยากมาลองทำเมนูใหม่ลองมาครับเมนูนี้นะครับปูอัดปูอัดปูอัดยำยำปูอัด แซ่บเวอร์ ล้ำขนาดนั้นน่ะ ลองพอแล้วครับเนอะบ่ผิดหวังแน่นอนครับผิดหวังแน่นอน ใครจะมาหั่นมาซอยก็แล้วแต่ ปีนั้นเกิมแนะนำก็คือเนี่ยคือเหมือนปีนั้นเกิมนะไม่ต้องเอาอันปูอัดไปโกนนะครับทำน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำยำมาลาดที่ปูอัดเฮาเอา อันมันก็จะแตกสะเบือสะเบือนหมดละอันใดเป็นหอมฮะอันใดเป็นปูอัดฮะ เหมาะขนาดเผ็ดก็เผ็ดส้มก็ส้มเหมาะก็เหมาะครบรส ท้าใจ เผ็ดถูกใจกันเลยครับ เอาละครับบ่ไหวแล้วครับ เผ็ดก็เผ็ดอิ่มก็อิ่มครับเหลือ10อันเบิ่นๆเลย1 กิโลครับเหลือ10อันเอาละ เฮาจะบ่กิ๋นหื้อมันเสียมูลค่าครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าบื้อเฮารักอยากเข้าแหม เฮาก็ไปกิ๋นกับมันได้อยู่ครับ แหม 10 อัน เอาละครับ ปี้หนานเกิ้ม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ บ่ลืมหื้อกำลังใจกันนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ รวมถึงกดกระดิ่งหื้อช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเฮาตวยครับ ในรายการกิ๋นดีกิ๋นลำ กิ๋นดีกิ๋นลำเนี่ยนะครับเน้อ นะครับ ปี้หนานเกิ้มลาเพื่อนไปก่อนครับ ขอเพื่อนทุกคนมีความสุขนักๆ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คู่กู้คนนะครับเน้อ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อร่อยครับ ยำปูอัด